วินโยนามาศาสนาสาอายุ วินเยทิเตศาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล รจีระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้ ซึ่งพระศาสนา
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เพื่อนสาธมิกทุกรูปนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 วันแรม 15 ค่ำเดือน 6 เข้ามาถึงกลางเดือน กลางปี จะสิ้นเดือน 6 ก็วันนี้นะสำหรับ จันทรคติสำหรับพระภิกษุ วันนี้ก็ลงฟังพระปาติโมกข์ เพื่อทบทวน สิกขาบทของตนเอง ว่าสิกขาบท ที่พระองค์ได้ประทานอนุญาตไว้มีข้อไหนบ้างที่บกพร่อง มีข้อไหนบ้างที่บริบูรณ์ ในส่วนที่บกพร่อง ก็คือในส่วนที่พระภิกษุกระทำผิดในสิกขาบทนั้นๆ ก็ทำคืนตามธรรม ถ้าหากว่ามีอาบัติติดตัว แล้วไม่ยอมทำคืนอาบัตินั้น ก็ร่วมฟังพระปาติโมกข์เนี่ย ใครก็ตามที่เป็นในลักษณะนี้พระองค์ก็ไม่ประทานอนุญาต ให้ภิกษุผู้มีอาบัติติดตัวกระทำปาติโมกข์ ภิกษุผู้มีอาบัติติดตัวนั้นก็จะต้องมีการปลงอาบัติ แสดงอาบัติที่เราได้ยินว่าปลงอาบัตินั่นแหละ และการแสดงอาบัตินั้น ก็ต้องมีวิธีการ ที่จะแสดงให้ อาบัตินั้นหมดไป บางอย่างก็ต้องมีการตัดโยมมีการตัดให้มันพอดีก่อน อย่างเช่นถ้าหากว่า พระภิกษุไปสร้างเตียงให้เกิดประมาณมีเท้าเตียงเกิดประมาณที่พระองค์อนุญาตไว้ ถ้าไปแสดงอาบัติเลยโดยที่ยังไม่ได้ ทำให้ขาเตียงให้มันได้ประมาณอย่างนี้ก็ ไม่สามารถที่จะแสดงอาบัติตกได้ งั้นในวันนี้จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะรักษาโรคโยม โรคในทางพระศาสนานี้ก็มีการแสดงไว้อยู่สองประการคือโรคทางกาย กับโรคทางใจ โรคทางใจเนี่ยเว้นไว้เสียแต่หลับไปนะ เว้นตอนที่หลับสนิทตอนที่จิตลงภวังค์ในคราวที่จิตเป็นกุศล ในคราวครั้งนั้น ก็ไม่มีโรคทางใจกล่าวคือกิเลสรบกวน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่จิตขึ้นสู่วิถี แล้วใส่ใจไม่แยบคาย จิตใจของบุคคล ใดบุคคลหนึ่งที่ใส่ใจไม่แยบคายเนี่ยจิตใจของเขาก็จะเป็นอกุศล ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นโยม ก็มีโอกาสที่จะมีโรคทางใจเกิดขึ้นได้ทั้งหมด ในฐานะที่เรายังเป็นปุถุชนอยู่ คำว่าปุถุชนก็คือผู้ที่ยังต้องแหงนหน้าหาพระศาสดา หรือผู้ที่มีกิเลสกุ้มรุมอยู่มากมายอย่างเราก็ยังไม่ใช่เป็นพระอริยะ ส่วนผู้ใดที่เป็นพระอริยะแล้วเนี่ยก็ อนุโมทนาด้วยกันแล้วกันนะ ถ้าเป็นพระอริยะนี่ มีการมาบอกไหม เดี๋ยวโยมเกต ก็จะบอกว่าพอขึ้นมาวันแรกก็เรียกชื่อเลยนะ งั้นก็ยังไม่เรียกก่อนนะ <laughs> ให้เตรียมตัวก่อน วันนี้จะนำเรื่องราวของเทวดาโยมมากล่าวให้ฟัง แต่เทวดาตนนี้กับลูกๆอีกสองคนเนี่ยเป็นเทวดาที่เกิดอยู่ใน เทวโลกชั้นที่หนึ่งนะจาตุมมหาราชิกา เป็นยักษินีโยมนะเป็นนางยักษ์ และอาหารของนางยักษ์เนี่ยมันแปลกมากเลยนะเป็นอาหารที่เราท่านทั้งหลายก็ไม่น่าจะทานกันนะ ลองมาดูซิว่าอาหารของยักษ์กับอาหารของเราใครจะดีกว่ากัน อย่างตอนนี้อาตมาก็มีถั่วอะไรเนี่ยพิตาชิโอใช่ไหม มีนม อัลมอนด์ มีแบรนด์อันนี้อาหารอาตมาเช้านี้นะแล้วในปินโตเนี่ย ผักไข่ปลาอยู่ในเนี้ยนะ ผักไข่ปลาโยมอย่าไปเข้าใจว่ามันเป็นไข่ปลานี่ผัก แล้วก็ไข่แล้วก็ปลา นี่อาหารเช้า ลองดูว่าอาหารของเทวดาเป็นอย่างไรท่านบอกว่า มีนางยักษินีตนหนึ่งนะ เรียกชื่อ ตามลูกนะมีลูกชื่อปุณพสุ ก็เลยเรียกนางยักษินีตนนี้ว่า ปุณพสุมาตา แกก็เดินทางไปหาอาหารโยม นะแกเป็นเทวดานะแกเดินทางแกอุ้ม ลูกสาวแล้วก็จูงลูกชาย แกมีลูกสองคนมีลูกหญิงกับลูกชาย ลูกหญิงตัวเล็กๆแกก็อุ้มลูก เทวดาอุ้มลูกก็เป็นนะเนี่ย ไม่รู้กระเตงแบบบ้านเราหรือเปล่าไม่มั่นใจนะจะอุ้มยังไงไม่ทราบไม่ได้บอกเข้าเอวหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจ กำลังแสวงหาอาหารอาหารของเทวดา สามตนนี้ ก็คืออุจจาระปัสสาวะน้ำลายและน้ำมูกเป็นต้น ที่ริมกำแพงและริมคูหลังวัดพระเชตวัน อันนี้อาหารเทวดาเนี่ย อุจจาระ ปัสสาวะน้ำลายน้ำมูกเป็นไงโยมเกต นึกถึงอาหารของเรา อาหารของเราไม่มีนะมีไหม มีขี้เพลี้ยเนาะถ้าขี้เพลี้ยอันนี้ก็ยกไว้อันนั้นเป็นอาหารที่ทานได้นะแต่โดยมากเราไม่ได้ไปทานอุจจาระปัสสาวะน้ำลายน้ำมูกนะ เทวดาตนนี้โยมเกิดเป็นเทวดาแต่มีอาหารแย่ยิ่งกว่าเราอีกนะ ทำไมเกิด ในเทวโลกเป็นเทวดาแล้วจึงมีอาหารแบบนี้ มันมีเทวดาหลายระดับชั้นโยมเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์เป็นต้นไปจนถึงชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเนี่ย เทวดาแต่ละชั้นแต่ละชั้นก็มีอาหารของตนของตนโดยมากก็เป็นพวกสุทธาโพธแต่เทวดาเหล่านี้เนี่ยเกิดใน เทวดาชั้นต่ำคำว่าชั้นต่ำนี่ไม่ใช่ว่า ไปเหยียดสิทธิเสรีภาพเหยียดอะไรของเขานะชั้นต่ำคือเทียบระหว่างชั้นจาตุมหาราชิกากับชั้นดาวดึงส์เป็นต้นไปเนี่ยชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยต่ำกว่าเขา และด้วยอำนาจของบุญและบาปที่ส่งผลปะปนกัน ที่เกิดเป็นเทวดาด้วยอำนาจของบุญ ที่เคยทำไว้ในกาลก่อน แต่บุญที่เขาทำไว้นั้น มีการ ดูหมิ่นบุคคลอื่น เนี่ยการดูถูกคนอื่นนี่สำคัญนะโยมนะอย่าไปถ้าใครก็ตามที่ชอบยกตนแล้วข่มคนอื่นดูถูกคนอื่นเหยียดหยามคนอื่น ไม่ให้ความเคารพไม่ทำความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลพวกนี้จะเกิดในตระกูลต่ำแม้จะเกิดมามีปัญญาสามารถแต่ก็เกิดในตระกูลต่ำนางนี้ก็พาลูก ลูกสาวลูกชาย เดินทางไปหาอาหาร และก็ไปถึงซุ้มประตูวัดพระเชตวัน โดยลำดับวัดพระเชตวันก็เป็นวัดที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้สร้างถวายไว้ในพระศาสนา อยู่ที่กรุงสาวัตถีนะ ในคราวครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรม แปลกตรงที่ว่าในคราวที่พระองค์ทรงแสดงธรรมนั้น นะ พระองค์จะแสดงธรรมให้ บริษัทอยู่ในที่นั้นฟังโดยที่ เสียงของพระองค์พระสุรเสียงของพระองค์เนี่ยไม่ได้ล่วงเลย เขตหรือล่วงเลยบริเวณที่ บุคคลผู้นั่งฟังธรรมอยู่ ท่านบอกว่าก็พระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอยู่ว่าอานนท์เธอนำบาตรมาเถิดนำจีวรมาเถิดจงให้ทานแก่คนกินเดนเถิดอย่างนี้ แผ่ไปโดยรอบได้ประมาณ12ศอกเท่านั้น ในคราวที่พระองค์ ตรัสเรียกให้พระอานนท์นำบริขารมาให้ อานนท์ นำบาตรมาเถิดนำจีวรมาเถิดเสียงของพระองค์เนี่ย ว่าท่านบอกว่า แผ่ไปโดยรอบประมาณ12ศอกประมาณ6เมตรโยมเสียงไม่ดังนะ แต่ถ้าเราคุยกันโอ้โหบางทีนู่นนะปากซอยอะเรียกกันเสียงหลงไปเลยนะแต่พระองค์เนี่ยเวลาที่ตรัสเสียงไม่ดังมากโยมประมาณ6 เมตรนี่แหละ ถ้าบริษัทนั่งอยู่ถึงที่สุดจักรวาล พระสุรเสียงของพระองค์ผู้ทรงแสดงธรรมอยู่ย่อมไปถึงบริษัทแต่แปลกตรงที่ว่าเวลาที่แสดงธรรมโยมไม่ได้มีไมโครโฟนแบบนี้นะพระองค์แสดงด้วยพระเสียงปกติของพระองค์นั่นแหละ ถ้าใครก็ตามมาฟังธรรมอยู่ในสมาคมนั้น นั่งอยู่ขอบปากจักรวาลนะพระสุรเสียงของพระองค์ก็ดังไปถึง พระสุรเสียงของพระองค์ผู้ทรงแสดงธรรมอยู่ย่อมไปถึงบริษัท ย่อมไม่เลยออกไปภายนอกบริษัทแม้เพียงองคุลีหนึ่ง เนี่ยไม่ออกไปสมมติว่าถ้าจะแสดงธรรมให้คนที่อยู่ในศาลานี้ฟัง ถ้าพระองค์แสดงธรรมนะ ใครนั่งอยู่ข้างนอกหมดสิทธิ์เลยนะโยมไม่ได้ยิน จะได้ยินเฉพาะภายในนี่แหละ เหมือนกับควบคุมเสียงของพระองค์ไว้ได้ที่พระองค์ตรัสแสดงธรรมอย่างนี้ด้วยพระดำริว่าพระสุรเสียงอันไพเราะอย่าเสียไปโดยไม่ใช่เหตุเลย แสดงว่าการแสดงธรรมของพระองค์แต่ละครั้งหวังผลโยม หวังผลในนี้คือ หวังให้ผู้ฟังที่อยู่ในสมาคมนั้นได้รับประโยชน์ นี้นางยักษินีแกก็ เดินทางมาหาอาหาร พระก็กำลังนั่งฟังธรรมอยู่แกก็ไม่ได้ยินเสียงสิเพราะว่า มันเลยเขตของสมาคมที่จะ ฟังธรรมในที่นั้น นางยักษินีนี้ก็ยืนอยู่ภายนอกบริษัทจึงไม่ได้ยินเสียงในที่นั้น เมื่อนางยืนที่ซุ้มประตูทวาร ซุ้มประตูทางเข้านะยืนเฉพาะพระพักตร์โดยพุทธวิถีอันใหญ่พระคันธกุฎีย่อมปรากฏ นางเห็นบริษัทไม่ไหวติงเว้นการขนองมือเป็นต้นด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า เหมือนเปลวประทีปในที่ไม่มีลม แล้วคิดว่า ก็ในที่นี้จักมีสิ่งของบางสิ่งแจกแน่ แกคิดเนี่ยแกกำลังหาของกินใช่ไหม แกไม่ได้นึกถึงว่าพระองค์กำลังแสดงธรรมแกนึกถึงพระกำลังแจกของถ้าโยมมาวัดเนี่ยตอนนี้พระกำลังพิจารณาอาหารนางยักษินีตอนนี้ก็คิดโดยประการนั้นแหละพระกำลังแจกของ เราจักได้ซึ่งเนยใสน้ำมันน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ ที่ไหลออกอยู่จากบาตรบ้างจากมือบ้างก็หรือที่ตกแล้วบนพื้นดังนี้ ในขณะที่พระแจกเนี่ยแกไม่ได้ไปรับส่วนแบ่งด้วยนะ แต่แกจะไปหาของกินถ้าหากว่าพระแจกเนยใสน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย แล้วมีเนยใสน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยที่มันเปื้อนอยู่ตามขอบปากบาตรหรือ หยดลงที่พื้นดินอันนั้นเป็นอาหารของแก เป็นไงโยม วันนี้เราทานอาหารเช้าอาหาร เพลอาหารเย็นเนี่ย คล่องคอเลยใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ทานอาหารแบบนี้นี่ อาหารของเราบางทีที่โยมนำมาโอ้มีแต่ประณีตประณีต อาหารไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารที่เราได้ทานเองก็ดีนำไปถวายทานก็ดีเราก็เลือกที่มันมีประโยชน์กับร่างกายของเราหรือถูกปาก นะแต่ว่านางยักษินีตนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะ หาอาหารแบบนั้นได้แกก็หาอาหารตามมีตามได้ โดยการไปตามสถานที่ที่คาดว่าจะมีพวกเนยใส เนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยหรือพวกอุจจาระปัสสาวะอยู่ในบริเวณนั้น เมื่อนางคิดอย่างนี้จึงเข้าไปภายในวิหาร อารักขเทวดาผู้สิงอยู่ที่ซุ้มประตูเพื่อห้ามเหล่าผู้ควรถูกไล่ เห็นอุปนิสัยของนางยักษินีแล้วก็จึงไม่ห้าม จะเข้าไปในวัดนะมีเทวดารักษาซุ้มประตูอยู่นะถ้าเทวดาเกเรนี่แกจะห้ามแต่ว่านางยักษินีตนนี้เนี่ยแกมีอัธยาศัยจะบรรลุธรรม โยมลองดูนะ เกิดเป็นเทวดามีปัญญาที่จะบรรลุธรรมแต่ว่าอกุศลกรรมบางอย่างเบียดเบียนให้แกเป็นเทวดาผู้มีศักดิ์น้อย หาอาหารก็ฝืดเคือง และไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะโยมนะแกเป็นโรคฝีด้วยนะ เป็นโรคฝีโรคหิดเทวดาเป็นโรคฝีโรคหิดด้วยนะโยมนะแต่ไม่รู้มีใครไปเปิดคลินิกรักษาหรือเปล่าไม่ทราบ ทีนี้นะเมื่อ เทวดาไม่ห้ามนะแกก็เข้าไปโยม พระสุรเสียงอันไพเราะตัดผิวเป็นต้นจดเยื่อในกระดูก พอพระองค์เห็นนางยักษินีพระองค์เปลี่ยนเทศนาเลยโยม เปลี่ยนธรรมเทศนาให้เหมาะกับอัธยาศัยของนางยักษินีท่านบอกว่าพระสุรเสียงของพระองค์เนี่ยไพเราะตัดผิว เป็นต้นไปจดเยื่อในกระดูกแสดงว่าจากผิว ไปจดหนังจากหนังจดเนื้อจากเนื้อจด กระดูกจากกระดูกจดเยื่อในกระดูกแบบนั้นเลยนะความรู้สึกในการฟังธรรมของนางในขณะนั้น นี้ในขณะที่นางเข้าไปฟัง เมื่อไปอยู่ในท่ามกลางบริษัทเป็นอันเดียวกับบริษัทก็ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ บุตรน้อยทั้งหลายก็เตือนนางยักษินีพอแกไปอยู่ปั๊บแกอยู่นิ่งเลยโยมยืนนิ่งเลยนะ ลูกน้อยคงจะหิวนะก็เลยส่งสัญญาณ บอกแม่นะน่าจะถ้าเป็นถ้านุ่งผ้าก็คงจะจับผ้ากระตุกอ่ะแม่แม่แม่ หาของกินหาของกินประมาณนั้น แต่ว่านางยักษินีนี้เนี่ย นั่งนิ่งยืนนิ่งไม่ไหวติงเลย ในคราวครั้งนั้นนางยักษินีผู้เป็นมารดาของปุณพสุก็ปลอบบุตรน้อยอย่างนี้ว่า นิ่งเสียเถิดลูกอุตรานิ่งเสียเถิดนิ่งเสียเถิดลูกปุณพสุ จนกว่าแม่จะฟังธรรมของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐผู้เป็นพระศาสดาจบอย่ามากวนนะตอนนี้จะฟังธรรมก่อนหิวก็ทนไว้ก่อนนะฟังธรรมก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสนิพพานอันเป็นเครื่องเปลื้องตนเสียจากกิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งปวง เวลาที่ปรารถนาในธรรมนั้นจะล่วงเลยแม่ไปเสีย ลูกของตนเป็นที่รักในโลก ผัวของตนเป็นที่รักในโลก แต่ความปรารถนาในธรรมนั้นเป็นที่รักของแม่ยิ่งกว่าลูกและผัวนั้นโอ้ยแกบอกความรู้สึกแกเลยนะ ไม่ใช่แม่ไม่รักลูกนะ ไม่ใช่แม่ไม่รักพ่อของลูกนะแต่ตอนนี้เนี่ยแม่จะฟังธรรมเพราะความรักในธรรมความปรารถนาในธรรมยิ่งกว่าความรักที่มีต่อลูก ยิ่งกว่าความรักที่มีต่อพ่อของลูกอีก แกก็กล่าวอีกนะว่าการฟังธรรมย่อมปลดเปลื้องเหล่าสัตว์จากทุกข์ได้ ในเมื่อโลกอันทุกข์วงล้อมแล้วประกอบด้วยชราและมรณะแม่ปรารถนาจะฟังธรรม ที่พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ด้วยที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระปัญญาอันยิ่งเพื่อพ้นจากชราและมรณะ จงนิ่งเสียเถิดลูกปุณพสุนะแกบอกลูกชายของแกอ้าวนิ่งนะนิ่งนะแม่จะฟังธรรม ปุณพสุก็พูดว่าแม่จ๋าฉันจักไม่พูด อุตราน้องสาวของฉันก็จักเป็นผู้นิ่ง เชิญแม่ฟังธรรมอย่างเดียวการฟังพระสัทธรรมนำความสุขมาให้ แม่จ๋า เราไม่รู้พระสัทธรรมจึงได้เที่ยวไปลำบาก พระพุทธเจ้าพระองค์นี้เป็นผู้ทำความสว่างไสวแก่เทวดาและมนุษย์ผู้ลุ่มหลง มีพระสรีระครั้งสุดท้าย มีพระจักษุแสดงธรรมอยู่ ในขณะที่นางฟังธรรมอยู่นั้น นะพระองค์ก็ยักย้ายเทศนาให้เหมาะกับอัธยาศัยของนาง ท่านอธิบายไว้ในอรรถกถาว่า นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงแสดงธรรมทรงกำหนดบริษัททรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลของนางยักษินีนั้นและยักขทารกคือลูกชายนะ เปลี่ยนเทศนาแล้วจึงมาแสดงเรื่องสัจจะสี่ นางยักษินีนั้นยืนฟังธรรมอยู่ในที่นั้นนั่นแหละ กับบุตรชาย ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล เมื่อฟังตรงนี้โยมอย่าเข้าใจว่าพอฟังปั๊บจะบรรลุเป็นพระโสดาบันเลยนะ ต้องมีการเจริญวิปัสสนาแต่ในรายละเอียดท่านไม่ได้แสดงกล่าวไว้ในที่นี้ เพราะการที่จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคลบรรลุโสดาปัตติผลได้นั้นต้องมีการเจริญวิปัสสนาไปตามลำดับ จนกระทั่ง วิถีของมรรควิถีเกิดขึ้นเป็นไป ในคราวที่ ปัญญารู้รูปนามในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วใจก็น้อมไปในพระนิพพาน จนกระทั่งวิถีจิตสุดท้ายที่เรียกว่ามรรควิถีดำเนินไป ก็จะมีอนุโลมญาณ3วาระ เมื่ออนุโลมญาณวาระที่3เกิดขึ้นดับไปก็จะมีโคตภูญาณเกิดขึ้นกระทำนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อโคตภูญาณเกิดขึ้นดับไปก็เป็นปัจจัยแก่มรรค ในคราวที่มรรคกระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์นั้นมรรคก็ละกิเลส ถ้าว่าโดยสังโยชน์ก็คือละสักกายทิฏฐิศีลพระตปรามาสและก็วิจิกิจฉาสังโยชน์ได้โดยเด็ดขาด เมื่อมรรคจิตเกิดขึ้นดับไปก็เป็นปัจจัยแก่โสดาปัตติผลโดยไม่มีระหว่างขั้น มรรคจึงกล่าวว่าเป็นอากาลิโกให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เมื่อนางยักษินีและบุตรชายได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วท่านบอกว่าธิดาของนางยักษินีนั้น ถึงแม้จะมีอุปนิสัยแต่ก็ไม่อาจจะรับธรรมเทศนาได้เพราะว่าเด็กเกินไปโยมเป็นเด็กน้อยแม้ว่าเขาจะมีปัญญาในการที่จะตรัสรู้ธรรมก็จริง แต่เนื่องจากว่าเด็กเกินไปเนี่ยไม่สามารถที่จะใคร่ครวญธรรมไม่สามารถที่จะ กำหนดสภาวธรรมนั้น ดำเนินหรือว่าเจริญวิปัสสนาให้เกิดขึ้นได้ นางยักษินีนั้นเมื่อจะทำอนุโมทนาแก่บุตรนะบุตรชายเมื่อได้พูดขึ้นก็เลยกล่าวนางยักษินีก็เลยกล่าวว่าน่าชื่นชมนัก ลูกผู้นอนบนอกของแม่เป็นคนฉลาด ลูกของแม่ย่อมรักใคร่พระธรรมอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ปุณณพสุเจ้าจงมีความสุขเถิดวันนี้ แม่เป็นผู้ย่างขึ้นในพระศาสนา แม่และเจ้าเห็นอริยสัจแล้ว แม้แม่อุตราก็จงฟังแม่ เนี่ยท่านก็อธิบายเกี่ยวกับข้อความตรงนี้ว่า ในขณะที่นางยักษินีได้บรรลุธรรมนะ แล้วก็นางยักษินีก็กล่าวว่าขอแม่อุตราจงยืนฟังสัจจะสี่ที่แม่แทงตลอดเถิด นางยักษินีนั้นละภาวะมีฝีและหิตเป็นต้นทั้งหมด นะ อะไรก็ตามที่มันเป็นโรคที่เกาะกินร่างกายที่เป็นอยู่เนี่ยหายหมดเลยนะโยมนะพอบรรลุธรรมเนี่ย ฝีและหิตเป็นต้นก็หมดไปเนี่ยโรคทางกายก็สงบระงับ โรคทางใจกล่าวคือกิเลสที่จะเป็นเหตุให้ไปอบายกิเลสที่จะเป็นเหตุให้กระทำกรรมที่ไปอบายก็ถูกละได้เด็ดขาด ในขณะที่ ตนเองบรรลุธรรมนั่นแหละนะพวก โรคมีฝีและหิตเป็นต้นก็อันตรธานไป จึงกลับได้ทิพยสมบัติพร้อมด้วยบุตรคงจะไม่ไปหาอุจจาระปัสสาวะกินแล้วโยมนะเพราะว่า ได้ทิพยสมบัติอันไพบูลย์แล้วทีนี้ เมื่อมารดาและบิดาได้ความเป็นใหญ่ในโลกความเป็นใหญ่นั้นก็มีแก่บุตรทั้งหลาย ด้วยชื่อฉันใด ส่วนธิดาของนางได้สมบัติแล้วด้วยอานุภาพของมารดาฉะนั้น จำเดิมแต่นั้นนางกับด้วยบุตรน้อยทั้งหลาย ได้ต้นไม้เป็นที่อยู่ณต้นไม้ใกล้พระคันธกุฎีแล้ว ได้เฝ้าพระพุทธเจ้าฟังธรรมทั้งเช้าและเย็นอยู่จำเพาะในที่นั้นแหละตลอดกาลและนาน เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเทวดา ที่มีศักดิ์น้อย มีปัญญาแต่ว่าเป็นคนที่อัตคัดขัดสน แต่เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว ธรรมะนั้นก็สามารถรักษาโรคใจของนางได้ สามารถรักษาโรคกายให้หายได้ การที่เราท่านทั้งหลายยังเป็นปุถุชนก็ยังมีกิเลสที่กลุ่มรุมในจิตในใจของเรา กิเลสทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ชื่อว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นภายในใจ เราก็สามารถที่จะใช้ธรรมะของพระองค์ซึ่งเป็นยารักษาโรคทางใจนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนานั้นที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำการเจริญกุศลในแต่ละวันแต่ละวันก็ชื่อว่าเป็นการเพิ่มพูนสิ่งที่เป็นธรรมะไปขัดเกลาจิตใจของเราเพื่อไม่ให้โรคกิเลสเกิดขึ้นก็ต้องขออนุโมทนาชื่นชมยินดีในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ในวันนี้ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำไว้ด้วยดีแล้วนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ยาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ